เป็นกว่าครับ
สลาวุธจีแม็กยิมครับ
อย่าถอย
คู่ที่เก้าสิบนะครับ สนามนะครับรายงานตัวคู่สิบห้านะครับสนามบีบอยรายงานตัวคู่สิบห้านะครับสนามซีแคทรายงานตัวคู่สิบนะครับสนามดีด็อกรายงานตัวคู่สิบห้านะครับสนาม E ลงมารายงานตัวคู่สิบห้านะครับสนาม F ถึงคู่สิบห้านะครับ นะครับสนาม B บอยสนาม D Dog สนาม E นะครับสนาม F รายงานตัวคู่สิบห้านะครับลงมาด้วยนะ
โรงเรียนโค้ชทีมโรงเรียนอนุบาลแสนสนุก นักกีฬาของท่านอยู่ไหนครับรออยู่คนเดียว เดี๋ยวผมจะเริ่ม นักกีฬาพุมเซ่ลงมาทั้งหมดเลยครับลงมาเลย
นะครับตอนนี้ผู้ตัดสินจะเริ่มจับเวลานะครับนักกีฬาที่ไม่มานะครับแล้วท่านจะแย้งสิทธิ์ไม่ได้นะครับถ้าโดนจับยกมือแพ้แล้วนะครับจะไม่มีการ replay replay แมตช์กลับมานะครับถ้าโดนตัดสิทธิ์แล้วนะครับ สนาม B นะครับ นะครับสนาม B สนาม D Dog E F นะครับรายงานตัวถึงคู่สิบห้านะครับ
ไปดีเว้ย
เตะเตะ
เฮ้ยไม่ต้องมอง โอ้ยโอ้ยไปดีเว้ย ไล่อีกดิ เอาไปดิ สามคะแนนแล้ว โอ้ยไม่น็อกเว้ย ไม่อยากให้ถ้วยเหรอ ไม่ช่วยอะไร ไม่จริงๆเลยเนี่ย ไม่ไม่จริงๆเนี่ย